เป็นเวลากว่า 21 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 ที่รายงานสุขภาพคนไทยมีบทบาทในการรวบรวมและนำเสนอข้อมูลต่างๆ ในด้านสุขภาพที่ทันต่อทุกเหตุการณ์ในปัจจุบัน ดำเนินงานโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส รายงานสุขภาพคนไทยแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ส่วนตัวชี้วัดสุขภาพ ที่เป็นประโยชน์กับผู้กำหนดนโยบาย นักวิชาการ นักเรียน นักศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไปในการทราบและอ้างอิงข้อมูลทางสถิติเกี่ยวกับตัวชี้วัดในด้านสุขภาพ ส่วนสถานการณ์เด่นและผลงานดีๆทางสุขภาพในรอบปี ที่ทำให้ประชาชนทั่วไป ได้รับทราบถึงสถานการณ์เด่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันบนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้อง และส่วนเรื่องพิเศษประจำฉบับที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านในทุกกลุ่ม ในการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญระหว่างรอบปี อีกทั้งยังเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนั้นๆ อีกด้วยทำให้รายงานสุขภาพคนไทยนี้ เป็นประโยชน์กับผู้อ่านหลากหลายกลุ่ม และนำเสนอในรูปแบบที่สามารถสื่อสารได้กับคนทุกกลุ่ม สู่วันนี้กับการปรับตัวเพิ่มสื่อสุขภาพดีๆ ที่อยู่รอบตัวคุณ ในทุกช่องทางออนไลน์ ควบคู่ไปกับเล่มรายงานสุขภาพคนไทย ทั้งข้อมูลสุขภาพดีๆ เพื่อสังคม กิจกรรมเผยแพร่และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้อ่าน รวมไปถึงคลิปวิดีโอสั้น และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราสุขภาพคนไทย พร้อมเสิร์ฟคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้คุณได้ทันทุกเรื่องสุขภาพดีๆก่อนใคร ควบคู่ไปกับเล่มรายงานสุขภาพคนไทยรายปี ข้อมูลสุขภาพดีๆ อ่านได้ที่รายงานสุขภาพคนไทย